ເອັດແລ້ວເຮົາໄດ້ຍິນສຽງເພງ.
ຍັງໄຫວທຸກຄົນ ຍັງໄຫວ. ເຮີ ເຮີ ໂອເຄ ນອນແລ້ວ.
ໄປລອຍເມມາ ລອຍເມມາ
ລອຍເມມາ <laughs> ລອຍເມມາ ບໍ່ໂສດນະ. ທັກທາຍສະບາຍດີ ແລ້ວກໍສະຫວັດດີປີໃໝ່ FC ທຸກຄົນທີ່ກຳລັງຕິດຕາມຮັບຊົມຊ່ອງຂອງບ່າວທອງ ບໍ່ວ່າຈະຢູ່ພາຍໃນ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ. ເອົາ ມື້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ຕອນແລງໆ ແລະ ຂ້ອຍກັບທີມງານສາມສີ່ຄົນນີ້ແຫຼະ ພາກັນມາກິນເປັດຢູ່ເຮືອນນັ້ນ ບ່າວຄຳສອນ ບ່າວຄຳສອນ ເພັດພູໄທ. ແຕ່ FC ບາງຄົນກໍໜ້າຈະຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເຮືອນຂອງເພິ່ນ ແຕ່ມື້ນີ້ຫ້ຳຫ້ອງທຸກຄົນ ຂ້ອຍຊິຖ່າຍບັນຍາກາດຢູ່ເຮືອນຂອງລາວໄວ້ແລ້ວ. ແຕ່ຊິມາພາກັນຊື້ເປັດ ເຂົາເຈົ້າມາກິນຢູ່ເຮືອນລາວນີ້. FC ບາງຄົນກໍໜ້າຈະເຫັນເຮືອນຂອງບ່າວສອນນະ ແລະ ຫຼັງນ້ອຍຫຼັງໃຫຍ່ ฉัນເລີ່ມມາເບິ່ງນຳດຽວທຸກຄົນເອີຍ. ຮະ ນີ້ເຮືອນບ່າວສອນແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ເຈົ້າຂອງເຮືອນໜ້າຈະຍັງບໍ່ທັນຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງ ຄອຍຜູ້ມາ ອັນ ຄົນເນາະມາອັບເດດກ່ອນເລີຍ. ທຸກຄົນ ມື້ນີ້ເຮົາກັບທີມງານສາມສີ່ຄົນ ພາກັນມີເປັດຢູ່ໂຕໜຶ່ງ ສະຫຼອງປີໃໝ່. ນີ້ນາຍພານໃຫຍ່ເຮົາ.
ສະບາຍດີປີໃໝ່.
ໂອ້
ຄັດທ້ອງກິນເບຍເອີຍ.
ໂອເຄ ບ່າວຄຳສອນ
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ
ເຈົ້າພາບທຸກຄົນເອີຍ.
ທຸກຄົນ.
ໃຜທີ່ຍັງບໍ່ທັນເຫັນເຮືອນບ່າວສອນກະໄດ້ເຫັນແລ້ວມື້ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ. ຊິຖ່າຍໃຫ້ເຫັນນ້ຳເຫັນຕອນເລີຍມື້ນີ້ນະ. ນີ້ ໜ້າເປັດກັບໂຕໜຶ່ງທຸກຄົນເອີຍ. ນີ້ຫຼານເພິ່ນສອງຄົນ ຫຼານບ່າວຄຳສອນນີ້ ແຕ່ວ່າຍັງບໍ່ທັນຂຶ້ນເທິງເຮືອນນະ ຍັງບໍ່ທັນຂຶ້ນທຸກຄົນເອີຍ. ແລະເປັດກະພາກັນຂຶ້ນໄປໂຄຢູ່ເບື້ອງເທິງພຸ້ນລະ.
ປາ ຕົວກ້າມຫຼາຍເລີຍ.
ນີ້ ອັນນີ້ເອີຍບ່າວຄຳສອນນີ້ ງາມເລີຍທຸກຄົນເອີຍ.
ງາມ <laughs> ຍອມກໍຍອມ.
ລຸສອງເດ້ ລຸສອງ.
ຂ້ອຍກໍແມ່ນເດີລູກເພິ່ນ.
<laughs> ພີ່ນ້ອງກັນທັງໝົດແລ້ວທຸກຄົນເອີຍ. ອັນນີ້ເຮືອນປູ່ເຮືອນຍ່າແຕ່ເກົ່າຢູ່ນີ້ທຸກຄົນເອີຍ ແຕ່ວ່າເຂົາເຈົ້າຍ້າຍລະ. ດີ
ນີ້ຄົນທີ່ຖາມວ່າຫຼານ ຊື່ຫຼານນະ ຊິບອກເພິ່ນເດີ ເພິ່ນເດີ. ອັນນີ້ນະ ຕານ້ອຍ ອັນນີ້ນະພູຜາ
ພູຜາຕານ້ອຍ. ຜູ້ຕານ້ອຍຈະຕາໃຫຍ່ກໍຜູ້ຕາ ພູຜາເນາະ. <laughs> ເດ້ ອັນນັ້ນພໍ່ບ່າວຄຳສອນທຸກຄົນເລີຍ ເປັນລຸງ ເປັນລຸງຂອງຂ້ອຍນັ້ນແຫຼະ. ນີ້ເດ້ ພໍ່ບ່າວຄຳສອນທຸກຄົນເລີຍ.
อยู่มองแวงแถวนี้นะ มีเฮือนบ่ปันข้างนี่ นี่เฮือนบ่ปัน เฮือนบ่ปันทุกคนเลย ก็มีไกลกันปานใด และข้างๆ นี่ก็มีเฮือนสะเทาะสะเป้ง อันนี้นะ เฮือนสะเทาะสะเป้ง ใกล้ๆ กันนี่แหละ นี่เฮือนบ่ปัน บ่ปันเอาลูกทุกคนเลย ใกล้ๆ กันนี่แหละ โอ้ย
สบายดี สบายดี สบายดี
ลูกสาวกันเนาะ อุ้ม <laughs> เดี๋ยวนี้เอาลูกเนาะ เดี๋ยวนี้ โอ้โห ทุกคนเลย หมาเพิ่นก็เป็นตาแพงเลย นี่ละ เฮือนก็ใกล้ๆ กันอยู่นี่ แถวนี้ บริเวณแถวนี้ละ เดี๋ยวกินเป็ดนำกันมื้อนี้ เพราะว่ามันอยู่ใกล้กันนี่เด้ มาแล้วก็บ่ได้ มีได้ยากอีก เพราะว่าเอิ้นใส่ก็ได้ยินทุกคนเลย เดี๋ยวนี้อย่าไปป่าแล้วเนาะ
อย่าไปอยู่ได
อย่าไปอยู่ ยังคิดฮอดอยู่เนาะ
คิดฮอดอยู่ป่า
<laughs> ยังคิดฮอดป่าอยู่ มาปั่นก็ได้
ยังบ่ลืมทางไปป่าอยาก
ระวังนะ ไปบ้านกระตองขี้ฝุ่นกุ้มขนาดนี้นะ <laughs> อ้าว ทุกคนเลย แล้วมื้อนี้พากันซุ่มแซวอีกเทื่อที่สองทุกคนเลย ตอนเช้านะค่อยไปบ้านจำหาดและมาอันเอิ้นอ้าย และตอนแรกนะพากันมาซุ่มแซวนี่กับทีมงานเฮานี่ละ สามสี่คน สี่ห้าไอ้น้องซุมเฮานี่แหละ พากันกินปีใหม่เล็กๆ น้อยๆ ทุกคนเลย เอาขึ้นมาเทิงเฮือนทุกคนเลย นี่เฮือนบ่าวคำสอน มองปลาซิวเพิ่นน่ะนี่ เดี๋ยวน้อยๆ นึงมองปลาซิวน้อยแท้น้อยว่าเนาะ นี่เฮือนเพิ่นกะ นี่ เดี๋ยวเฮายังต้มน้ำอยู่ทุกคนเลย ต้มน้ำ ก็สิลวกเป็ดนั่นละ พากันเฮ็ดกินอยู่นี่มื้อนี้ ฟดแล้ว ฟดแห้งแล้ว เป็ดเฮาได้ใส่อยู่สิเลย โอ้ อยู่เนาะ โอ้ เนาะ เอาทุกคน แต่เมื่อกี้นี่ว่าสิโคอยู่เฮือน แต่ว่ามันยาก เลยพากันลงมาอยู่หลุมพี่ เดี๋ยวจักหน้อยโทรหาเบิ่ง อันแชทหาเขาสนิมก่อน เขามาแต่เมืองแล้วบ่
หาผู้สาว
<laughs> เธอสิมีเบมีหยังมาว่าไม่ได้ทุกคนเลย เธอเป็ดมันก็สิมาตื้มอีก
มา พี่ยาม
ถ้าเป็ดมันสิกินแบ้ว่ะ บ่ต้นเพิ่นไปบ้านนาย้อน มีได้กินซ้ำ ค่อยได้อันอุตส่าห์หาแบ้ไว้ว่ะ แต่มันน้อยคนก็เลย อ่ะซะ เป็นแนวกินซะทุกคนเลย ซีนนี่รับรองสะอาดเรียบร้อยเลยนี่เนาะ ขาวมาขาวอันนี้ สุมเฮาเฮ็ดนะ พ่อเป็นลูกเคยได้อยู่บ่สอน
คนอยู่เคยอีแม่เจ้าได้อยู่บ่เด้อเฮ็ดเวียกก็ได้อยู่ได้โคกิน้ก็เป็น
<laughs> โอ ไม่ได้รายการเย็นเฮา
เดี๋ยวจัดมา เอามาโลกก็ได้
เอา เท่าไร
เอาเจ้าคนสามคนนี่บ่
เดี๋ยวว่าไปได้เด้อเอ้ย ต้องมีตื้มไหมเลย
เอามาหกก้อนก็ได้จ้ะ
พกปองง่ายป่ะ
อ่า ทำนี่ได้มาเติมอีกก็ได้ใช่ไหม
เบโกดเนาะ
อืม
เนี่ยเบปองเบปอง
กองก็ได้มาเลย
เบปอง อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งเบก่อนทุกคนนะมันตก โกดนึงเท่าเลย แต่ว่าเฮาสิกินเบปองไป เขาจะเป้งไปเพิ่น
ไปมือ
ไปเมือง โอ้เบโกดเท่าเลย
กดเศร้า
โกซาว โอ้เอาหกเด้อ เบปองได้20,000คือเดียวเฮ้ย เอามาหกโกดเบาๆก่อน
สามพันบ่
20,000คือเดียวป่องนึงนะ
คือเทียมมันอะไรอีก
เนาะ แต่ว่ามีพ่อเอามาเลยๆ
ที่เฮ็ด
เอาจนคิดว่าพ่อกับทีมงานเฮาแล้วทุกคนเลย
ป้าต้องมันเลย
มันดีเนาะเป็ดก็ได้ เอาโคท้าผู้สาวทุกคนเลย <laughs> กับผู้สาวไม่มาโคไม่ลุยเลย
ใจมากไม่น่ากินเลย
โอ้ย
กินท่าผู้เช้าว่าไงกันใจมากแก
กินท้าผู้สาวเนาะ กันมาก็จังมาหามาตื้มกันไม่ได้กินตะเบ
อืม
ผู้สาวนี่แล้วไม่ได้กิน ซื้อขนมมาต้อน นี่พาคำสอนนะผู้สาวมาทุกคนแซดเขาเจ้ามากินน้ำเดียว
เพิ่นจะดีบ่แม่ไปเอาอีนะ
เลย
เมื่อเพิ่นนี่นะ
<laughs> มาเกตท้าทายมาเกตนะทุกคนเลย เสี่ยวเบมาให้เขาอีกจักล่างคนเรา
เอินก็คือเนี่ย
เฮ้ยก็คือนึง
หมูปิ้งนุ่ม
เอาอยู่นี่มีพ่อโคประจำตัวโบเกต โบเกตนี่ผู้เลยได้เป็นแม่ทุกคนเลยอัน
เขาเอาได้วันนั้น
ได้ <laughs> เป็นโหนะทุกคน สุดยอดเลยนี่นะพ่อโคนี่เรียบร้อยเลยโบเกตนี่เป็นพ่อโค
โอ้ยบ่ทอดใจฉันเติบนึงแล้ว
ชมผู้สาวล่อทั้งท่าก็ได้นะโบเกตเน็ตนะนี่
หลายเลย
เครื่องปรุงกะแต่ว่าข้างนอกยังไม่ทันมา มี นั่งพอนั่งสั้นได้แล้วบ่ขากล้องนะ
เนี่ย
ยัง
ได้เฮ็ดคลิป
ไม่ได้ให้คลิป
ได้ลงคลิปแต่
เป็นเนเลย
ลงคลิปยากไม่ได้คลิป
ไปเจ๊ไป
ลงได้แต่คลิป
โอ้เจ้าไม่ได้ตั้งโอ้
นั่นชีเพิ่งประเดี๋ยวปาดเจ็ดพักประเดี๋ยว
ไม่ทันยืนยันสองสันจ้ะนะ
มันเคยเฮ็ดอยู่เดียวก็เฮ็ดเป็น
เดี๋ยวคอยเห็นเนื้อก็ได้นะได้มาทำมาเต้นนะ
มาหาไอ้ใหม่นี่
โอ้ ทุกคน เป่าลงลงลืมลืม ขอบใจเจ้า เจ้าน่ะจะไปไทยบ่
แม่นอยู่ไปไทย
เมื่อเลยไปไทยนะ
บิฮู
มีฮู
ทาหลานเฮ็ดบัตรอยู่
สาวสั้นก็ไปไปสาวสั้น
โรงเรียน
ลงเล่นยังเห็นอยู่บ่ ห้อง
ของม.5
โอ้คิดว่าม.7แล้วเลย
ม.7ไวๆสิดีเลย เรียนจบไว
เอ อ ไผที่อัน สาวสั้นบ่สาวเผื่อว่าเจ้านะสาวหญ้า สาวหญ้าจะไปไทยทุกคนเลย เพิ่นว่าจะไปไทย แต่ว่ายังบ่ฮู้ว่ามือไปแต่ว่าใกล้ละวิทย์บุญผู้ว่ายังไปนะ
เออเลย
เด
กุมภาครับ
<laughs> วิทย์บุญ
วิทย์บุญโอ้ถือว่าได้ โซ่แอวอยู่ได้จังหน่อยนี่
ได้ใช้แอร์อยู่เขาว่า
<laughs> ได้ใส่แอวอยู่ บุญเด้ เอากินกินเย็นต่อทุกคน
ปั่นก็ได้แต่มันพอฟังในที่ฟังให้เลยได้
โอ้
ไปสัญญาเนาะเด้อ
ปิ้งเป็ดทุกคนเลย โคมันนี่ก็ได้
เรื่องข้าว คือของข้าวก็ ดีไปเลย
แต่ว่าทางทีมงานสาวๆยังไม่ทันมาเขาจะนิ่มกับเขาสาวขันก็ยังไม่ทันมาได้
นี่มันเป็นเบสของปั่นไงนู้นจากปั่นนี่ไง
เออพังในนั้นแหละ
เดี๋ยวมีไอ้ของเขา
กำลังปรึกษาเรื่องตู้ทุกคนเลย
ของมาคาดำฮีวันนี้
อืม สองแก้วกินไม่ได้แล้วสองแก้วแล้วก็มือ
สองแก้วก็มือสองแก้วกลับเขาเอา
นี่มันลงมือพันได้
ผู้สาวสองคนสองแก้วกลับได้บ่เงี้ยสิมาเป็นล่างอีบ่นี่นะ
สองแก้วตลอดได้เห็นบ่ติ๊กต็อกมาสองแก้วเชียวตึงตึงหมดอารมณ์สองแก้วเชียวเอามาหมด สามสี่ล่างสองแก้วอยู่หมดสามสี่ล่างสองแก้วอะ
ได้บ่คำสอนสายไพ่มีพ่อ
สายไฟบ่เทิงหาสายไฟมา
โอ้
นี่ละของปอง
โอ้ พอโคนี่เลิงได้ทุกคนเลย
โอ้โหมันเนี่ยโอ้โห
ค่อยๆเป็นผู้หญิงไม่ค่อยเอาเฮ็ดเม่แล้ว
โอ้ย
ไม่ได้เฮ็ดโผได้ <laughs> เฮ็ดโผเฮ็ดโผทุกคนเลย
หัวท่าบีได้ตัวนี้นะ
โผถ้ามีป่ะ เบิกผู้สาวผัดหนังพิงไพ่ละบาดนี้ ไปนั่งกินเลยแม่บ่เกตพิการเธอแล้วนะ ได้ทีมงานเจ้านะผู้หมู่เจ้านะ
อาคือตอนนั้น
มีผู้มาบ่
เขา
เป็นนั่นแล้ว
อยู่เฮิน
เขามีอยู่เฮิรน โอ้ บ้านนี้ดุได้เนาะวันพักก็บ่ได้พัก <laughs>
เขาไปดิน
โอ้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 
คนมันบ่
กับลิ้น
เอาเลยว่ามาคนมา มีชื่อแล้วบ่เฮ้ยลืมถามมึง
ไปโซนนั่นโซนสำคัญทุกคนเลยแม้เราเอาไปโลดไปโลดวะ แต่ว่าอันเพิ่นน่ะว่าโอ้ยจักหน่อย เอ้ยเอ้ยโอ้ชื่อใจบ่คำสอนนั่นนี่ โอ้มาปั่นในญาตะลุเนาะ
ไปเชื่อพี่ค่อยได้
ไปเซ่ไม่ได้ โอ้กินโกย มานั่งกันเดียวก่อนจะไปเซ่เอ้า เงียบงามเนาะ
ไอ้ก็
ฟังฟังเคยว่าคอยยานเจ้ามีมา โยไปโซนไปว่า
มีเยอะมาว่ามีเยอะมาแล้วไม่เป็นน้ำ
โยกัน ว่าไปโซนไปกินเป๊ะไปเอสมออยู่ได้ ไปนั่งมาเทินทุกคนเลย
เอาไว้น้ำแกงไง
ไหนสนิมเมา
ถามแล้วมี
เราว่าไหนนะ
นั่งทางโต
โอ้
เนาะไม่เนาะคำก็เนาะ
บอล คำสอนในย่ามผู้สาวทุกคนเลยเบิ่งแน่
คำก่อนคำก่อน
บ่เกตนี่ย้ำเอาย้ำเอาแล้วบ่เกตนะ ตะไลายเด้อบ่เกตนี่นะ เป็นแต่เสียใจนะ
บ่ได้
แล้ว
ไอ้อายอยู่ได้ทันเมาเด้
ไม่อยากคิด
เมาแล้วก็รุดบ่
เออเมาแล้วก็รุดได้
อ่ะอ่ะ
ท่านฮอดบุญนะบัน กันฮอดบุญก่อนนี้อีกเหรอ ทิศกะยะลุทิศนี่เนาะบ่สอนนี่โอ้ย
จักว่ามีหางเขารู้
สบายดีสบายดี
ได้อันสาวๆเด้
อยู่เฮิรนหุ่น
เอามีมา อ๋อสนิมเด้สนิมมาแล้วบ่มาสนิมนะ
อันนี้มีแล้วอ่ะ
ยังมีมา
จัก
อ่า
เซ็ตซื้อสามได้เลยบัดนี้เอ้า
โอ้ย
ตายเลย
แม่ยังอยู่ได้ยังหลายอยู่ได้
น้ำ
เอากินได้สำคัญเลย
ให้น้ำดิ
เจ้ายาลังอายเด้
กินอยู่กะ
โอเคในนั้นละบ่ ไม่บอกอันสัญญา ลังอายไม่ได้เนาะแบบกันเองเลยนะคอยมากันเองกันเองเลย เกตนี่มีว่าแล้วเกตนี่นั่งคือผู้สาวให้เด็กฮะ
สำคัญคอแบมเจ้าเอาไหม สำคัญคอแบมเจ้า
ไอ้นี่
ขอแม่น้ำคอย
แม่แม่น่ะ
ตัวนึง
เจ้าจะเอ็ดเพื่อ
จะกิน
มืออื่น
มืออื่นมั้
พอแน่
ได้นะกันสำคัญคอนี่ นี่มันหาได้
มาลีได้
อะไรได้
เนาะ
เอ้ยลีได้พอไอ้ลีได้
อะไรนี่แหละ
แต่เธอก็แต่แม่
เมื่อเช้าก็ไปได้ไหม
ปะเอ้า สาวนี่เพื่อว่าเป็นนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
มันจะผู้สาวว่าไปได้ไหมล่ะวะ
มองห้องเช้าแล้วอันจะได้โง่แล้วบ่
มื้ออื่นเช้าจะได้โง่บ่สำคัญ ว้าโดจะได้แบ้
บอยได้แบแล้วเอ็แบคะแนนได้คะแนนได้แบ
อย่าได้โง่เดี๋ยว
เจะเห็นแล้วขอแบ้ค่อยมีบ่แบ้ค่อยนะ
ลาโตแล้วขอเนอะ
แม่นไปไว้แต่หน้าหูบ่
อ้าวเจ้าละมีไปเบิ่งเนาะ
กิน
นี่
นั่นไหม
มาสอนนี่ฮู้จักมาสิเลยแล้วค่อยมีแบ้นี่
เอา
เพราะว่าแม่เจ้าทิพย์ปลายโตคงไม่
เอาป่ะ
แบไม่กระลายนึงตัว
โอ้ยเจอ เขาโต๊ะค่อยแล้วทุกคนเลยเขาจะได้แบ้นำคอยแล้วนี่นะ
จะพันหาแม่ตะวันนี่วะ
อ๋อเจ้าจะเฮ็ดบ่เจ้าพัน
จะกิน
จะกิน
จะกินดิบเลย
อ๋อ จะกินดิบโลด
จะกินสด
โอ้ เจ้ากล้ากินค่อยเอามาเฮ้ยทันทีเลยเมื่อนี้ค่อยเอามาเฮ้ยสวัสดีเลย
ลมนิดนึงพริกก็ฮอดเลยบ่
กันซ้ำนะ อ๋อโอ้ยดินทรายนี่ไม่ได้เจอเลย
ไปเดี๋ยวนี้เลยค่ะ
โอ้ไปเดี๋ยวนี้อีโอ้ใจฮ้อนเลยเจ้าคัน เปิดได้ตู้นะมาสอน
โคตรดีเป็นนะเขาได้
เอาแล้ว
มันเล่ง
ดู
เย็นหนักกว่าเซตู้เย็นแล้ว
แล้วปะทาง
ได้
เยอะใช่
แซ
ว่าเลยนะ
ทางแซ่ทางโทกก็เอ๊ะจะมออยู่ไหน
ได้
วันนี้ไม่ชน
หมด
ดูชาไปนั่งมันไหม
พอกินซอส
ตีนซอด
เรามีจ้ะ
อยู่นะ
จากน้อยมา
บ่เบ
จากน้อยเลยเลย เบิ่งตะเวนดู
จักน้อยนะหึงแท้ใด
ปูตะเวนนะวิทย์แล้วหลังห้องน้ำคนนี้ จากน้อยชาวนิม คือว้าวแล้วทุกคนเลย
เมื่อ คอยเนี่ยมาจะไก่เสือกระตุกจะเริ่มจะต้องล้างกระตุกเลย
โอ้ ชาวนิมเนี่ยเหมาะก็กินพักรถเนี่ยนี่
ไปตุ้ย
บซอนไปจัดการหาเป็ดมาให้ชาวนิมกินโดน
ไว้บ่ได้ช่วงนี้
คำนะมีทันด้วย
มีท่าน
มีทันเลย
มืด
มืออื่น
มือกินแม่ได้ค่อยได้เป็นเด้อ
สำคัญว่ามืออื่นนั่นเลยสำคัญ
อ้าวมื้ออื่นก็นอน
อ๋อ เจ้ากาวเอานะสำคัญเจ้านะ เจ้าว่ามืออื่นกินแบ้แม่นบ่
อ้าวกินแบ่
แบบมันต้องไม่เลงอะไร
แบ่ว่าทองไม้เลง
เชื่อให้หมอปลาในมือหรอ
ว่าทองไม้ว่าจะเลง
ก็จะเลี้ยงอี
ว่าทองไม้จะเลง
พุ่น โอ้สำคัญนี่ขนาดนี้สำคัญนี่ขลุ่มสำคัญนี่โอ้ทุกคนเลยแบ้คอยเฮเป็นแถวเลย
พี่เด้อ <laughs> เป็นข้อไอ้มันเป็นเดว
ใช่ค่อย
แม่นบ่สาวสั้น
มีข้อเดียว
ข้อเดียว มาเล่งทุกเพลงนะเพราะเอ็ดสมออยู่ นี่เบก็มาเป็นล่าง กินมีมดก็คือว่าทุกคนเนี่ยไปกินที่มื้ออื่น
บีเบิร์ดบีเบอร์
มื้อแรงก็ได้
มื้อแรงกินอยู่เชื่อมื้อแรง
เพิ่นเสา
เพิ่นนะชาว โอ้
นั่นนะแก้วชักโล
ประตูนำมาสอน
พังเพชรสัญญาน้ำตาแมวด้วยนะเด้อ
นี่เอาอันนี้หามไป
เอานี่ โอ
มีมดก็หามไป
้
เอาผู้เดียวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอนนั้นมีเฮาเนาะ
ไอ้เรื่องเขานะ
มันล้างโฮอยู่เฮ็ดอยู่นะ
เคยทำเลยว่าเคยเนาะ นอนสำคัญชนิดมันเคยจำได้ว่ามีเคยเนาะ
คอยเคยพูดนั้นก็
เคยโหด
คอยได้
เออ ชนิดมันจะมีชนิดมันลงมือเองตอนนี้นะ
แก้บีเป็น
ยัง10 นาทีเด้อ
แก้บี
อย่าไปเถอะสำคัญ
มือ
เอาเมื่อเพื่อไวก็ดอ
10 นาทีมือ เดี๋ยวจะมือละคำแล้ว
นี่ค่อยกินอันนี้ตายไปเลย
เออตายไปลอยสำคัญใช่ไหมวะสำคัญ
มีละ
ไม่ได้เมาเนี่ยเนาะ
บอกใครกินนม
อ่ะ เมาแล้วเนาะ เมาแล้วโอเค ยังการอยู่ครับกันเนาะ
การอยู่
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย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 
ดูได้งอย
เฮ้ย เฮ้ย โอเคเฮ็ดแล้ว ขอลาพ่อเท่าเด้อมาเด้อ
ເອັດ ແລ້ວເຮົາໄດ້ຍິນສຽງເພງແລ້ວ ເຮົາຈະໄດ້ໄດ້ບໍ່ໄໝ? ຂ້ອຍກໍ
ເຮັດຫຍັງ?
ປາແຕະຈະໄດ້ນະ
ປາແຕະ. ເຕັມແມັກເດີ ເຕັມແມັກເດີ. ໃນຜ່ານກອງ. ໂອເຄ ໂອເຄ ນອນແລ້ວ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ຄືກະຊາມເນາະ.
ໄປລອຍເມມາ ລອຍເມມາ
ລອຍເມມາ ລອຍເມມາ ບໍ່ໂສດນະ.
ปล่อยในไปแล้ว
ລອຍໂທ ອັນນີ້ນະ
ລອຍໂຜມາ
ລອຍໂຜມາ ແຕ່ວ່າຈັດໄປ. ເອີຍ ເອີຍ. ຄົນນະ ຄົນສະເດີນເຮັດແລ້ວທຸກຄົນ. ເອີຍ ເฮ้ຍ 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 ໄຫວບໍ່ ໄຫວບໍ່ ໄຫວ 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 ໄຫວ. ເฮ้ຍ ເฮ้ຍ ຜູ້ສາວກໍຍັງຍອມໃຈຜູ້ສາວອີກນີ້ນະ. ເຮີ້ຍ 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 ແອວ ແອວ. ແຕ່ຈັ່ງໃດກໍສຳລັບຄລິບນີ້ປິດໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ ດຽວມື້ເຊົ້າພົບກັນໃໝ່. ເອົາຄົນເລີຍ. ເຮີ້ຍ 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 ແອວ ແອວ ເດີນ.
ບາຍບາຍ ປິດຄລິບ ປິດຄລິບ.